คนเรานะฮะไม่แคล้วว่าจะต้องมีแผนการเสมอไปผ่านมาที่ แถวแถวนครนายกนะฮะเราผ่านมาแถวนี้เราจะไม่ไปเที่ยวมันก็กระไรอยู่ ก็เลยต้องคว้ากล้องขึ้นมาอัดซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนครนายกกันและดูทุกครั้งที่ผมมาเที่ยวเนี่ยแม่งจะมีคอนเทนต์ตลอดนะ ฝนตก <laughs> ไม่เคยพ้นกับเรื่องนี้แต่ว่าไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะฮะก็คิดว่าจะลองไปดูซะหน่อยเห็นเขาว่าช่วงนี้อ่าที่เขื่อนขุนด่านนะฮะน้ำมันกำลังลงอยู่คิดว่าถ้าเกิดเราไปดูก็น่าจะน่าจะมีอะไรให้เราดูเยอะกว่าอย่างผมไม่เคยไปด้วยนะเวลาแบบเข้าไปในน้ำตกน้ำตกอย่างเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมไปเดี๋ยวก็ไปดูกันนะฮะหาเรื่องงานเงินไม่ทำนะฮะหนีเที่ยวเฉย
เรามาที่นี่ตอนหน้าฝน แน่นอนว่าที่เที่ยวที่เราจะไปก็ต้องเป็นน้ำตก เอาล่ะที่แรกที่เรามาก็คือน้ำตกสาริกา
ครับ อ่าสี่สิบบาทละ คนเดียวคนเดียว
ที่นี่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับผม
ค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่ก็สี่สิบบาทและเด็กก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะ เขาว่ากันว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยก่อนขึ้นไปชมน้ำตกก็อย่าลืมขอพรที่ศาลเจ้าพ่อปลัดจ่างและเจ้าแม่สาริกาด้วย พื้นที่ด้านล่างของน้ำตกเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารเราสามารถสั่งของกินจากด้านหน้าทางเข้าเนี่ยให้เขามาส่งที่นี่ได้เลยแต่ก็รักษาความสะอาดกันหน่อยนะเพื่อความสวยงามของธรรมชาติอ่ะ หน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่ดีที่สุดเลยนะที่จะมาเที่ยวน้ำตก น้ำก็เยอะบรรยากาศก็ร่มรื่นเสียแค่ว่าอากาศอบอ้าวไปหน่อย ผมมาในวันธรรมดานะคนเลยไม่เยอะมากรู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนในพื้นที่ส่วนตัวเลย ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คือหินเนี่ยมันค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะ และนี่ก็คือข้อเสียของการ no plan นะฮะ ไม่ได้เตรียมชุดมา อดเล่นน้ำไปสิครับ จากที่ผมเคยไปเที่ยวน้ำตกหลายๆที่เนี่ยที่นี่ถือว่ามีระยะทางที่สั้นมากๆเลยล่ะ เอาล่ะเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า เอาจริงๆในบรรดาน้ำตกที่ผมไปดูมาเออจริงๆผมก็ไปมาไม่กี่ที่อะนะแต่สำหรับผมเนี่ยที่นี่ถือว่าสวยที่สุดเลย แต่น่าเสียดายนะที่ไม่สามารถไปเล่นน้ำบริเวณนั้นได้ก็น้ำมันแรงซะขนาดนั้นนะนะ อีกเรื่องที่น่าเสียดายเราไม่สามารถขึ้นไปบนยอดน้ำตกได้เขาปิดเส้นทางเอาไว้เพราะกลัวนักท่องเที่ยวจะเกิดอุบัติเหตุกัน นั่งชมได้สักพัก ก็ลงสิครับ
ตอนเดินลงมา กว่าจะไปถึงข้างล่าง อยากได้น้ำสักแก้วสักขวด ให้หายเหนื่อย เหนื่อยมากนะฮะ
ยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปอีกนะ นี่ก็ปาไปเที่ยงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันแพลนที่คิดไว้ในหัวเอา ที่ถัดไปก็น้ำตกนางรองฮะ ที่นี่ไม่มีค่าเข้านะ สามารถเข้าได้เลย เพียงแค่ลงชื่อด้านหน้า ทำตามกฎช่วงมาตรการโควิดเท่านั้นเอง ที่นี่เงียบเหงา ผิดหูผิดตาเลยฮะ เมื่อเทียบกับสาริกา เท่าที่ดูที่นี่น่าจะลงเล่นน้ำได้ทุกจุดเลยนะ ถ้ามาเป็นครอบครัวและตั้งเป้าว่าจะมาเล่นน้ำ ผมว่าที่นี่เหมาะกว่าสาริกานะ ตลอดเส้นทางริมน้ำเนี่ยจะมีโต๊ะให้นั่งตลอดทาง นำของกินเข้ามา แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คของตัวเองได้เลยฮะ
สังเกตง่ายๆเลยว่า ถ้าที่ไหนที่ผมไปนะ แล้วหยิบกล้องขึ้นมาคุย แสดงว่าที่นั่นเงียบมาก ไม่มีคนเลย มีแค่ผมคนเดียวไม่มีคนเลย น้ำตกนางรองเนี่ยถือว่า สมชื่อจริงๆนะ เป็นนางรองจริงๆอ่ะ มันเหมือนจะมีทางให้เดินต่อนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าทางเขาก็ค่อนข้างสะอาดนะน่าเดินอยู่คิดว่าจะคงไม่ไม่อันตรายอะไรต่อให้เรามาคนเดียวก็ตามนี่ นี่คือทางที่เราจะเดินไป ซึ่งไม่รู้ว่าเดินไปไหนมีเดินไปตรงนั้น แล้วก็เดินไปตรงนั้น แล้วเราควรจะเดินไปทางไหนทางนี้ หรือว่าทางนี้ เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆไม่เจออะไรนะเจอแต่น้ำตกจิ๋วๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเดินไปจนถึงสุดทางอ่ะมันจะเจอน้ำตกใหญ่ๆเหมือนน้ำตกอ่าตรงสาริกาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า เหมือนผมจะเลยน้ำตกไปน้ำตกหนึ่งนะน่าจะน้ำตกวังตะไคร้ เพราะว่าตอนขับมาผมดันมองไม่เห็นป้ายแต่ผมคิดว่าปกตินางรองมันอยู่สุดท้ายใช่ไหมวังตะไคร้มันต้องเจอก่อน เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเลยแล้วล่ะเพราะเรามาถึงนางรองแล้ว นครนายกเนี่ยน้ำตกที่ผมเคยมา ก็มีแค่สาริกาอย่างเดียวนะไม่เคยไปนางรองหรือว่าไม่เคยไปวังตะไคร้เลย ปกติอะตอนที่ไป ไปสาริกา ก็ไปตอนเด็กๆนะตอนนั้น ตอนที่ขึ้น ไม่ไม่ได้ขึ้นไปดูด้วยมั้งข้างบน เราจำได้ว่าเราเด็กอะแล้วเราก็เล่นน้ำอยู่แค่ตรงข้างล่างเพราะว่าพวกผู้ใหญ่เขา ไม่ให้เราขึ้น บอกอันตราย นะเราก็เลยเล่นน้ำแล้วก็กินส้มตรงส้มตำอยู่ตรงนั้น <laughs> เอ้ยมาเล่นน้ำข้างในนี้ก็โออยู่นะสำหรับใครที่จะมาเล่นน่ะ แล้วก็เดินเลาะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ อ่าแม้มันเดินเลาะขึ้นไปได้
พอเดินขึ้นมาด้านบนเรื่อยๆเนี่ยมันก็สวยอยู่นะ จัดว่าเป็นน้ำตกขนาดกลาง ผู้ใหญ่เล่นได้ แต่เด็กเล็กๆเนี่ยผมคิดว่าที่นี่อันตรายเกินไปนะ เล่นอยู่ด้านล่างอาจจะปลอดภัยกว่านะ
น้ำตกนางรองนะฮะ สรุปก็คือ นางรองสมชื่อ ไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะฮะที่นี่ เงียบเหงามากเงียบเหงาจริง ร้อน เหมาะกับการมาเที่ยวเผาผลาญแคลอรี่จริงๆนะที่นี่ เดี๋ยวไปต่อที่ น้ำตกวังตะไคร้ ย้อนกลับไปหน่อย
เจ้าพ่อปลัดจ่างเนี่ยอยู่ที่สาริกาไม่ใช่เหรอ แยกร่างมาอยู่ที่นี่ด้วยฮะพออ่านประวัติก็ได้รู้นะ ที่แท้ท่านก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่นี่เอง ท่านก็คงอยู่ทุกที่บนเขาใหญ่นั่นแหละนะ
สิบใช่ไหม ครับ
ร้านค้าที่นี่เนี่ยในวันธรรมดาเปิดน้อยมากเลย แต่ถ้าเทียบกับปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ย ผมคิดว่าแค่นี้ก็เกินพอแล้วล่ะ เอาล่ะ เปิดวาร์ปมาที่วังตะไคร้กันดีกว่า
โอ้ โอ้นั่นไงมันโอ้ เอาเรื่องนั้นเนี่ยฮะเอาเรื่องนั้นเราเนี่ย
ค่าเข้าเนี่ยถือว่าฉีกจากสองที่ก่อนหน้านี้เลย เท่าที่มองดูเนี่ยที่นี่จะเรียกว่าน้ำตกดีไหมนะ มันเหมือนคลองส่งน้ำมากกว่านะ ที่นี่เนี่ยเราจะขับรถเป็นตัว ยู ตลอดทางสามารถจอดรถและสร้างแลนด์มาร์คเป็นของตัวเองได้เลย จะเล่นน้ำตรงไหนก็ได้ ผมขับเข้ามาจนคิดว่าลึกพอแล้วอะนะ ก็ลองลงไปดูสักหน่อย น้ำที่นี่เนี่ยใสมากๆเลย น้ำก็ไม่แรงมากจนเกินไป ในบรรดาน้ำตกทั้งสามเนี่ยที่นี่เนี่ยจัดว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว จากสายตาของผมนะ นั่งชิลอยู่สักพักเนี่ย ก็เจอคนลอยมาตามน้ำอะแต่ลอยมากับห่วงยางนะ นี่คงเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยมั้ง ลอยจากต้นน้ำด้านบนไปจนถึงด้านล่าง แต่ก็ขับรถไปรับด้วยนะ เพราะว่ามันไกลอยู่เลยล่ะ ส่วนเรื่องของกินไม่ต้องห่วงนะ ด้านในมีบริการพร้อม หรือจะซื้อจากข้างนอกมาเองก็ได้ แต่ก็ตามกฎเดิมอะรักษาความสะอาดด้วย เอาล่ะครับ หมดแล้วทริปชมน้ำตกสามที่หลักเนี่ย มาต่อกันที่ไฮไลท์เลยในช่วงนี้ นั่นก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเอง พอมาดูใกล้ๆนะก็ได้แต่ร้องว้าวเลยอ่ะ คนเราสร้างอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยมันใหญ่ยาวมากเลยอะ <laughs> ใหญ่ยาวนะ ประโยชน์ของเขื่อนเนี่ยก็เพื่อกักเก็บน้ำผลิตไฟฟ้าลดปัญหาน้ำท่วมแต่ที่จีเนียสขึ้นไปอีกขั้นนะก็คือลดปัญหาดินเปรี้ยวฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันลดได้ยังไงนะแต่ว่าเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ เอาล่ะขึ้นไปบนเขื่อนกันดีกว่า ผมเคยมาเขื่อนขุนด่านหลายครั้งแล้วนะเคยทำทุกอย่างบนเขื่อนแล้วแต่ไม่เคยขึ้นเรือไปเที่ยวในเขื่อนเลยสักครั้งนี่แหละฮะนี่แหละครั้งแรกของเราจะเกิดขึ้นในวันนี้ ค่าบริการก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะสำหรับคนที่จะเหมาลำและสองร้อยสำหรับแชร์เรือแปดคน ด้วยความที่งบน้อยอะนะสองร้อยแล้วกัน ในแต่ละช่วงฤดูนะจุดที่สามารถเข้าชมได้ก็จะไม่เหมือนกันอย่างตอนนี้เนี่ยผมไปได้แค่สองจุดนะก็คือต้นน้ำและก็น้ำตกเขาช่องลมใครที่จะมาเที่ยวในเขื่อนเนี่ยแล้วมีจุดหมายที่แน่นอนอย่าลืมเช็คตารางให้ดีก่อนนะว่าเข้าจุดไหนได้บ้าง จุดแรกเลยต้นน้ำ สาเหตุที่เขาเรียกแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าในช่วงที่ผมมาจุดนี้คือจุดที่เรือพาเข้ามาได้ไกลที่สุดแล้ว มันถึงเรียกว่าต้นน้ำนั่นเอง จริงๆถ้าเราเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยสุดทางก็จะไปเจอกับน้ำตกเหวนรกนะแต่ใครจะบ้าเดินไกลขนาดนั้นกันล่ะขับรถไปง่ายกว่าเยอะฮะ
มันนะครับ น้ำตรงนี้ก็บอกเลยว่าเดี๋ยว
น้ำตกเขาช่องลม หนึ่งกิโล สี่สิบนาที จะเดินทันไหมเนี่ย
อ่าสิ่งนี้แหละคือเหตุผลหลักเลยฮะที่ผมมาเที่ยวนครนายกเห็นในเฟซตัวเองเนี่ยเพื่อนๆลงภาพของที่นี่กัน แล้วมันแบบเฮ้ยสวยว่ะ แต่พอมาเห็นจริงๆแม่ง มันสวยกว่าในภาพนะ นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมแนะนำเลยว่ามานครนายกเนี่ยอยากให้มาสักครั้งนะ ใครที่เป็นสายวิ่งเทรลเนี่ยผมว่าที่นี่เหมาะเลยมันแน่นอนนะวิ่งทำเวลากันให้สนุกเลย ระหว่างทาง น้ำตกก็ถือว่าสวยแล้วนะ ขอไปดูปลายทางให้แบบชื่นใจหน่อยหนึ่งกิโล เดี๋ยวดู ไม่ถ่ายแล้วนะระหว่างทาง ที่นี่บอกเลยว่า โหดเกิน เฮ้ย คือไปถึงอะไปได้นะแต่แค่ว่าคนที่เรือจะรอเราเราไม่ได้เช่าเรือแบบ คนเดียวมาเหมามาอย่างเงี้ยไม่ใช่เรือ private ไง คนที่อยู่ที่เรือเขาก็จะต้องคอยเรา ผมว่ากลับดีกว่า นี่ผมรู้สึกว่าเดินอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรก็น่าจะถึงแล้วประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย เลยโค้งเนี่ยไปก็น่าจะถึงแล้ว แต่ ผมว่ากลับดีกว่าไปยากเหลือเกิน ไม่ไหว ถ้าต้องรีบมาแล้วต้องรีบกลับนี้ตายเหนื่อยตายกลับเดี๋ยวโดนบินเข้ามาเอา โคตรเหนื่อย เหนื่อยจัด คือ ต้องรีบกลับตรงน้ำตกอะน้ำตกเขาช่องลมรีบเสร็จแล้ว กลับมาก็ต้องเอาโดรนขึ้น สุดท้ายมันไม่ได้พักเลย พอกลับมาถึงที่นี่ต้องเดินขึ้นบันได ประมาณห้าร้อยเมตรได้ประมาณสามสองสามร้อยเมตร เดินขึ้นสี่สิบห้าองศาตลอด ตาย อารมณ์ตอนนี้คือแบบ ไม่เอาอะไรแล้ว อยากนอน อะไรก็ไม่ไหวแล้ว อยากกินชาบู พี่ไปกินชาบูเลยได้ไหมวาร์ปเลย บอกเลยว่า นครนายกเนี่ยไม่ธรรมดานะจริงๆเหนื่อยกว่าที่เราคิดไว้นะ จริง
โอ้โหเขื่อนขุนด่านเนี่ยดู ไม่ธรรมดาบอกเลย คนน่ะ ก็ชอบรีวิวแต่แบบว่าที่ที่สวยๆไงแต่เขาไม่แบบว่ารีวิวเลยว่าความสวยนั้นน่ะแลกมาด้วยกับด้วยอะไรอะอะไรประมาณเนี้ยเออ แล้วคิดดูมันสวยนะไอ้นั่นน่ะ ไอ้เขาช่องลมอ่ะ เราต้องเรียกว่าอะไรวะน้ำตกเขาช่องลมเออจริงๆมันสวยมากเลยนะแต่ว่า อือหือจะเรียกไงดี เอาจริงๆเดินในนั้นน่ะหรือใครที่ไปแล้วไปถ่ายรูปเฉยๆอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกสบายไปถ่ายรูปแค่ปากทางเฉยๆอ่ะ แต่ใครอ่ะคิดที่จะเดินไปถึงน้ำตกอ่ะ บอกเลยว่าอย่าพยายามฮะเหนื่อยจัด ถ้าเกิดอยากอยากจะไปแบบนั้นจริงๆอ่ะก็ให้เอาแบบ เช่าเรือส่วนตัว เอาไว้โอกาสหน้านะ ไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามีอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเหนื่อยจัด แต่ตอนที่เหนื่อยจริงๆก็คือตอนแบบจะกลับขึ้นเขื่อนอ่ะตอนที่ขึ้นบันไดอ่ะอุ้ย ร้อนก็ร้อนแดดก็ร้อนนะเราจะแบบยืนพักสักแป๊บก็ไม่ไหว แต่ถ้าเกิดใครที่มาแล้วมาแบบเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดแปดโมงผมว่าน่าจะชิลนะจริงๆผมว่าแดดแดดแดดน่าจะกำลังโอเคอะดีกว่าตอนนี้ตอนนี้คือแบบนรกอะ ผมขึ้นเรือตอนบ่ายสองแล้วผมกลับน่าจะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งมั้งเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกมาตอนนี้อยู่ประมาณสี่โมงเย็น เดี๋ยวไปกินชาบูดีกว่าแต่ประเด็นคือมันก็เขินๆนะเข้าไปกินชาบูแบบตัวเหม็นนะ อื้อหือโคตรเน่าอ่ะ <laughs>
การเดินทางของผมในครั้งนี้ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ค่าน้ำมัน ห้าร้อย ค่ากิน สองร้อย และค่าเข้าชมสถานที่รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบ บาท